ไหนใครบอกว่าชีวิตของเศรษฐีมีความสุข วันๆไม่ต้องมานั่งทุกข์ใจอะไร เพียงแค่ใช้ชีวิตบนกองเงินกองทอง
อ่ะคุณโฟนคะ เดี๋ยววันนี้คุณโฟนจะต้องมีทานข้าวกับลูกค้าเวลา 11 โมง หลังจากนั้นเข้าประชุมแผนงานกับผู้ถือหุ้นถึงบ่าย 3 5 โมงเย็นมีออกไปดูงาน final ก่อนส่งมอบให้ลูกค้า ส่วน 2 ทุ่มมีไปงานสมาคมและ 4 ทุ่มเซ็นเอกสารรายสัปดาห์ของบริษัททั้งหมดค่ะ สุดท้าย
ทนไม่ไหวแล้วเว้ยงาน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 อะไรก็งาน คุณถามผมบ้างไหมผมมีความสุขหรือเปล่าอ่ะ
คุณโฟนเป็นอะไรหรือเปล่าคะ หรือว่าคุณโฟนไม่สบายเอ้ยไปหาหมอไหมคะ นี่คนขับรถแวะโรงพยาบาลให้ฉันด้วยนะ
ผมไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นน่ะผมแค่ต้องการความสุข คุณได้ยินไหม คุณหาให้ผมได้ไหมล่ะ
ความสุข แล้วความสุขของคุณโฟนคืออะไรล่ะคะ
คุณหาให้ผมไม่ได้สินะ
คุณโฟน คุณโฟนจะทำอะไรคะ นี่นายจอดรถสิ เห็นไหมว่าคุณโฟนกำลังจะโดดจากรถเนี่ย
ปล่อยผม อย่ามายุ่ง
คุณโฟน คุณโฟนปิดประตูเถอะค่ะ มันอันตราย ถ้าคุณโฟนอยากไปไหนเนี่ย ฉันจะให้คนขับรถเนี่ยไปส่งคุณโฟนทุกที่เลยค่ะ ส่วนเรื่องคิวงานทั้งหมดฉันจะเลื่อนให้นะคะ คุณโฟน
ผมจะออกไปหาความสุขด้วยตัวผมเอง
คุณโฟน คุณโฟน
เลย กินแล้วก็ไม่รู้จักทิ้งไงพวกนี้ คุณครับเตือน คุณ คุณมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย อ้าว คุณจะไปไหนอะคุณ ผมพูดด้วยก็ไม่ตอบอีก คุณมีอะไรให้ผมช่วยก็บอกผมได้เลยนะผมพร้อมช่วยทุกอย่างคุณได้ยินไหมเนี่ยคุณ ได้ยินผมไหมเนี่ย
ออกไป อย่ามายุ่งกับผม ผมขอโทษ ผมใจร้อนไปหน่อยอ่ะ
แล้วนี่ เกิดอะไรขึ้นกับคุณเนี่ยบอกผมได้ไหม คุณแต่งตัวก็ดีเงินติดตัวก็ตั้งเยอะ ทำไมมานอนข้างถนนแบบนั้นน่ะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเนี่ย
อ๋อ ฉันนึกว่าอะไร ที่แท้นายก็อยากได้เงินฉันสินะ ถึงได้มาตามตื้อไม่เลิกแบบเนี้ย
เปล่านะครับเปล่าถ้าผมจะเอาเงินของคุณเนี่ย ผมจะปลุกคุณขึ้นมาทำไมจริงไหม ผมให้คุณนอนข้างถนนต่อไม่ดีกว่าเหรอ
ขึ้นมา
โอ๊ย แล้วนี่ คุณจะบอกผมได้หรือยังเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณอ่ะ พามาดูบ้าน
พี่เฟิร์ส
พี่เฟิร์สกลับมาแล้วเหรอ
แล้วพี่พาใครมาเนี่ย
คือว่า
เพื่อนน่ะพี่เป็นเพื่อนพี่เฟิร์สเอง
เพื่อนเหรอโหพี่เฟิร์สทำไมไม่เคยบอกพวกผมเลยอะว่ามีเพื่อนทั้งหล่อทั้งรวยขนาดนี้เนี่ย
นั่นสิ แต่งตัวดูดีอย่างกับมหาเศรษฐีเนี่ย
จริงๆแล้วพี่ก็เป็นคนธรรมดาแบบนี้แหละไม่ได้รวยอะไรหรอก
อ๋อ พี่เฟิร์สวันเนี้ยพวกผมมีอะไรให้พี่ดูด้วย ไปเจนจัดการ ไก่ที่เราเลี้ยงไว้อะมันออกไข่แล้วนะพี่
จริงเหรอ
ใช่ ต่อจากเนี้ยเราจะประหยัดกันได้อีกเยอะเลยนะพี่เฟิร์ส
เย้
แค่ไก่ออกไข่เนี่ยนะทำไมถึงต้องดีใจขนาดนี้ด้วย
ทำไมจะไม่ดีใจล่ะคุณ โฟน คือ จริงๆแล้วบ้านของเราไม่ได้มีเงินทองใช้มากหรอก พวกเราก็อยู่กันอย่างประหยัดแบบนี้แหละ อะไรที่มันทำให้พวกเราช่วยเก็บเงินได้ เราก็มีความสุขกันแบบนี้แหละ จริงสิ อันนี้ เงินที่พี่เก็บขวดขายมาได้
โห พี่เฟิร์สทำไมวันนี้ได้เงินเยอะจังอะ
งั้นเอางี้ เดี๋ยวเราสองคนอ่ะจะไปตลาดกันแล้วก็เย็นเนี้ยเดี๋ยวผมไปซื้อปลามาปิ้งให้กิน ถือว่า ต้อนรับเพื่อนพี่ด้วยไงดีไหม
ดีเลยพี่ทอยงั้นเราไปกัน
ไปฝากใครหน่อย เร็ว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  ขับดีๆนะ
ขับรถดีๆนะ
พวกเขาซ้อนมอไซค์ออกไปอย่างมีความสุข แต่เรานั่งทนทุกข์อยู่บนรถยนต์คันหรู
แล้วนี่ สรุปคุณจะไม่กลับบ้านเลยเหรอ
นี่นายฉันถามอะไรนายหน่อยสิ นายอยู่กับพี่น้อง3 คน นายมีความสุขเหรอ นายไม่ได้กินไม่ได้เที่ยว ไม่ได้ใช้ชีวิตสุขสบายเหมือนคนอื่นๆเขาเพราะว่านายไม่มีเงินน่ะ
จริงๆเงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตหรอกนะ หลายคนบอกว่าเงินไม่สามารถซื้อความสุขได้ แต่ผมไม่คิดอย่างนั้น เงินสามารถซื้อความสุขได้เหมือนกันนั่นแหละ แต่มันเป็นความสุขที่ไม่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นคนที่มีความสุขที่สุด ไม่จำเป็นจะต้องมีสิ่งที่ดีที่สุด เพียงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
ไม่จริงเสมอไปหรอกนะ
งั้นคุณพิสูจน์ไหมล่ะ
คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
นี่นาย ใครใช้ให้นายมานั่งในห้องรับรองลูกค้า VIP แบบนี้ฮะ ออกไปแบบนี้เลยนะ
ผมมาทานข้าวกับ
กับผีสิ นี่ แต่งตัวจนขนาดเนี้ย ไม่ได้ดูสารรูปตัวเองเลย ออกไปเลยนะ แล้วมีเงินกี่บาทแล้วเนี่ย
คือ
สภาพ มีเงินไม่ถึงร้อย ออกไปเลยนะ ออกไปสิไล่ขนาดนี้ยังไม่ออกไปอีก ไป
เกิดอะไรขึ้นครับ
คุณโฟนคะ คือคุณโฟนจะเข้ามาที่ร้านทำไมไม่โทรมาจองก่อนล่ะคะ คือฉันต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าฉันเกิดปัญหานิดหน่อยอะค่ะ เอ้า นี่ไล่แล้วยังไม่ไปอีก ไปสิ
คุณห้ามไล่แขกคนพิเศษของผมเด็ดขาด
อะไรนะ แขกคนพิเศษ
จัดเตรียมอาหารให้ผมได้แล้ว ผมรับเหมือนเดิม
ค่ะ เดี๋ยวนี้เศรษฐีเขานิยมคบกับคนจนด้วยเหรอวะ
อย่างแรกที่ผมเห็นได้ชัด ผมพอใจที่อย่างน้อยก็มีคนมาด่าดูถูกผมต่อหน้า ดีกว่ามาด่าลับหลังใส่คุณ เพราะคุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าใครที่คิดร้ายกับเราบ้าง ดูอย่างผมสิ ผมโดนดูถูกจนชินแล้ว
กินสิ
ไม่อะคุณกินเลย ผมจะกลับไปกินข้าวกับน้องๆของผม ส่วนคุณ ไม่มีใช่ไหมล่ะ แต่จะว่าไป โต๊ะนี้ก็ยาวเหมือนกันนะเนี่ย
งั้นผมไม่กินแล้ว กลับไปบ้านคุณกันเถอะ
ปลามาแล้วจ้า
ไหนบอกว่าเป็นปลาปิ้งไงทำไมมันเป็นปลาทอดอ่ะ
อ๋อ ปิ้งไม่ทัน กินข้าวกับปลาตัวเดียวเนี่ยนะ
เอานะ นายลองกินดู ฉันเชื่อว่ามันจะต้องเป็นปลาที่อร่อยที่สุดเท่าที่นายเคยกินมาเลย ดู กินกัน
งั้นฉันเริ่มแล้วละกัน
เฮ้ย ฉันกินด้วยดิ
พวกเขากินปลาตัวเดียวกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ในขณะที่ตัวฉันเองต้องนั่งกินอาหารบนโต๊ะที่ยาวเกือบ10 เมตร แต่เก้าอี้ว่างเปล่าทั้งสองด้าน
อืม อ่ะ
โอ้พี่ว่าเอามั่งดิเอาเลย
อืม
พี่รู้เปล่าว่าปลามันมีชีวิตด้วยนะ
ไม่เชื่อ
ดูสิ
อะไร โอ้ย พอแล้ว
พอแล้ว มันหกหมดแล้วเนี่ย
กินไหม
นี่
พี่พลอย
ของพี่เฟิร์สอันเนี้ย อันนี้ของพี่เฟิร์ส
ไม่กิน
เอาโหหน่าแก่ให้
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอา ไม่เอา
เอาเร็วๆ
ไม่เอา
กินก่อนกินก่อน
เก็บใส่กระเป๋าไปกิน
เป็นไงบ้าง
ข้างนอกได้นะ
อร่อยไหม
อร่อยดี
ฉันบอกแล้วว่าปลาตัวเนี้ย มันจะต้องอร่อยที่สุดเท่าที่นายเคยกินมาเลย
เออ ฉันขออยู่ที่นี่กับนายไปตลอดเลยได้ไหม
ฮะ จะบ้าหรือไง นายมีบ้านนายมีชีวิตของนายนะ การที่นายทำแบบเนี้ย คนที่บ้านก็ต้องเป็นห่วงแย่ดิ
ฉันอยากอยู่ที่นี่อ่ะ ฉันรู้สึกว่าที่นี่คือ safe zone ของฉัน ทุกคนมีความสุข มอบพลังบวกให้กับฉัน นะฉันขอร้องล่ะ
ท่านประธานคะ ท่านประธานกลับบ้านได้แล้วค่ะคุณท่านให้ฉันมาตาม
ท่านประธาน ผมไม่กลับทำไมผมต้องกลับด้วยผมบอกแล้วไงผมจะออกมาตามหาความสุขของผมอะ
แต่ท่านประธานคะท่านประธานมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะคะ
ก็บอกแล้วไงว่าผมไม่กลับไปบอกพ่อผมด้วยผมจะอยู่ที่นี่ คนที่นี่เขาดูแลผมอย่างดี เขาช่วยเหลือผมเขาทำให้ผมมีความสุข
มีความสุขอย่างนั้นเหรอ
พ่อ
กลับบ้าน
แต่พ่อครับ
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น
พ่อฟังผมก่อนสิที่ผ่านมาพ่อไม่เคยฟังผมเลยอ่ะพ่อไม่เคยเข้าใจความรู้สึกผมเลย ที่ผ่านมา ผมทำตามกรอบที่พ่อสร้างมาหมดทุกอย่าง ผมเข้าใจว่าพ่อหวังดี อยากให้ผมมีชีวิตที่ดีอ่ะแต่สิ่งที่เราทำอยู่นั้นน่ะมาทำให้ผมไม่มีความสุข ถึงแม้ผมจะมีเงินทอง เป็นมหาเศรษฐีก็ตามอ่ะ
แล้วแกต้องการอะไร แกอยากให้ครอบครัวของแก ตระกูลของแกเป็นคนจนหรือไงฮะตอบมาดิ
ผมแค่ต้องการความรัก ความรักจากคนในครอบครัว ความอบอุ่น ความสุข ที่เงินที่เรามีอยู่มันซื้อไม่ได้ พ่อครับ เงินที่พ่อมีอยู่ผมขอได้ไหม ผมขอซื้อเวลาของพ่อของครอบครัวเรา ให้เราได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน ผมอยากมีบ้านหลังเล็กๆที่เวลาเราเดินผ่านไปผ่านมาก็เจอกันทักทายกัน จะได้ไม่รู้สึกเหงา ความคาดหวัง ความกดดันในชีวิตที่เบาลง อยู่อย่างพอกินพอใช้และมีความสุขได้ไหมครับ
โถโฟน ทำไมพ่อจะให้แกไม่ได้แล้วลูก พ่อขอโทษนะ ที่ผ่านมาน่ะ พ่อไม่เคยสนใจความรู้สึกแกเลย กลับบ้านแล้วนะ กลับบ้านใหม่ตามที่แกขอก็ได้ พ่อสัญญานะ ว่าต่อจากเนี้ย พ่อจะมีเวลาให้แกมากขึ้น ดีไหมลูก
ครับ ผมขอเวลาสักครู่นะครับ คุณกับพ่อขึ้นรถไปก่อนเลยนะครับ อันนี้ฉันให้
อะไรครับ เออ ไม่เป็นไรครับ คุณเอากลับไปเถอะ แค่ผมได้เห็นคุณปรับความเข้าใจกับพ่อของคุณ แค่นี้พวกเราก็ดีใจกันมากพอแล้วครับ
รับไว้เถอะ ถือว่าฉันให้เพื่อนแล้วกันนะ เอาเงินนี่ไปประกอบธุรกิจค้าขายจะได้มีเงิน ฉันขอบใจนายมากๆนะ ที่นายทำให้ฉันรู้ว่าความสุขที่แท้จริงมันเป็นยังไง ฉันไปก่อนนะ แล้วเจอกันนะเพื่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย